พี่น้องครับมาสดแต่เช้ากันวันนี้เลยนะครับวันนี้หัวข้อเราบอกว่าจงเข้มแข็งขึ้น โลกต้องการคุณ ปัจจุบันนี้มันมีคนเปราะบางเยอะเกินไปนะครับโลกปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าโลกมันโหดร้ายขึ้นแต่ว่าคนกลับอ่อนแอลง ผมไม่อยากให้คนที่เชื่อพระเจ้านั้นอ่อนแอลงขณะที่โลกต้องการคริสตชนที่เข้มแข็งขึ้นเพื่อจะช่วยโลกนี้ ในพระคัมภีร์วันนี้อ่านในเอเฟซัสบทที่6ข้อที่10ผมชอบข้อนี้เป็นพิเศษเพราะว่ามันช่วยผมมาหลายปีในการดำเนินชีวิตเขียนบอกว่าสุดท้ายนี้จงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในอานุภาพอันทรงพลังของพระองค์ เอเฟซัสบทที่6ข้อ10อีกครั้งนะครับ สุดท้ายนี้จงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในอานุภาพอันทรงพลังของพระองค์ เข้มแข็งพลังสองอย่างนี้จำเป็นมาก ถ้าผมไม่มีสองอย่างนี้ผมอยู่ไม่ได้มาใน50ปีของการติดตามพระเจ้าแน่นอน นั้นคิดว่าเราจำเป็นจะต้องมีสิ่งนี้ คนที่เชื่อในพระเจ้าอย่างแท้จริงนะครับที่เรียกว่าศรัทธาศรัทธาย้ำหลายครั้งในรายการของเราว่าศรัทธาหมายถึงความเชื่อบวกความวางใจ นะคำว่าศรัทธาในพระคัมภีร์หรือ faith หมายถึงนะครับ belief บวกกับ trust เชื่อแล้วก็วางใจนะครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่า ถึงเราต้องการกำลังหรือความเข้มแข็งแต่ต้องยอมรับว่าความเข้มแข็งที่แท้จริงนั้นมาจากภายในเท่านั้น ความเข้มแข็งที่มาจากภายนอกอยู่ได้ชั่วคราวแต่ความแข็งภายในมาจากไหนมาจากพระเจ้านะครับผู้ทรงฤทธานุภาพจะประทานความเข้มแข็งจากภายในกับเรา ทีนี้คำว่าเข้มแข็งในภาษาอังกฤษใช้คำว่า strong เมื่อผมไปศึกษาดูว่า strong หมายความว่าอะไรก็น่าสนใจนะครับมีความหมายอยู่3กลุ่ม3กลุ่มคำที่น่าสนใจคำว่า strong หรือคำว่าเข้มแข็ง ความเข้มแข็งความหมายแรกของมันก็คือว่ามีความสามารถครับที่จะเคลื่อนย้ายสิ่งที่หนักมากออกไป ถ้าหากว่ามีสิ่งหนักอยู่ข้างหน้าคนที่อ่อนแอก็ขยับมันไม่ได้แต่คนที่เข้มแข็งจะสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งที่หนักออกไปได้นั้นความเข้มแข็งจึงหมายถึงความสามารถที่จะเคลื่อนย้ายสิ่งหนักออกไปได้ความหมายที่สองของว่าเข้มแข็งก็คือมีความสามารถยืนหยัดต่อแรงกดอันมหาศาลได้ถ้าเราเข้มแข็งคือมันกดลงมาเนี่ยนะเราสามารถรับแรงกดได้โดยไม่แตกสลายถือว่าเข้มแข็ง และอันที่สาม ความเข้มแข็งหมายถึงไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวนะครับแต่อดทนและขยัน เข้มแข็งก็คือว่าไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวอดทนนะครับและขยัน ผู้ที่เชื่อศรัทธาในพระเจ้าเนี่ย ก็จะสามารถทำอะไรเคลื่อนย้ายสิ่งที่หนักนะครับในชีวิตของตนเองออกไปจากเส้นทางในการเดินตามพระเจ้าได้ คนที่มีความเข้มแข็งในพระเจ้าก็สามารถทำภารกิจที่มันต้องใช้แรงมากๆเนี่ยนะยืนหยัดอยู่ได้คนที่เข้มแข็งในพระเจ้าก็สามารถยืนหยัดต้านแรงกดดันทางเศรษฐกิจกดดันทางสังคมกดดันทางภาระปริมาณงานความยากง่ายของงานได้เนี่ยโดยไม่แตกสลาย แน่นอนครับคนที่เข้มแข็งในพระเจ้าย่อมไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหว นั้นเวลานี้ย้ำอีกครั้งถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้า เราจะมีความเข้มแข็งที่มาจากพระเจ้านะครับเพราะว่าความเข้มแข็งนี้ต้องมาจากพระเจ้า เราจะรับความสามารถเราจะรับพลังอันเนี้ยนะรับมือกับงานไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กหนักหรือเบายากหรือง่ายได้โดยที่พึ่งกำลังที่มาจากพระเจ้า นั้นขออนุญาตใช้คำว่า strong S T R O N G strong คือคำว่าเข้มแข็งเนี่ย เป็น คำที่มาบรรยายลักษณะความเข้มแข็งของคนที่มีพระเจ้าเป็นอันดับแรกครับตัว S ตัวแรกเลย ถ้าคนไหนเข้มแข็งต้องมี S ตัวแรกคือคำว่า secure นะครับ secure หรือว่า solid ก็คือหนักแน่นมั่นคง เราต้องมีความหนักแน่นมั่นคงอย่างเช่น1โครินธ์บทที่16ข้อ13บอกว่าท่านทั้งหลายจงระมัดระวังจงมั่นคงในความเชื่อจงเป็นคนกล้าหาญจงเข้มแข็ง แสดงว่านี่ย้ำมากเปาโลประสบการณ์เรื่องนี้ดีนะครับเราจะต้องมีความ strong เข้มแข็งโดยการมีตัวแรกคือ secure หรือว่า solid หนักแน่นมั่นคง2คนที่เข้มแข็งต้องมีตัว T ครับคือ tough นะ tough หมายถึงทนทานครับไม่เปราะ ไอ้ที่แปะแตกเลยเลยไม่ tough นะครับ tough นี่คือทนทานไม่เปราะนั้นขอพระเจ้าได้เมตตาของหลายจะเป็นคนที่ทนทาน จงรอคอยพระยาเวห์จงเข้มแข็งและให้จิตใจทั้งหลายกล้าหาญเถิดจงรอคอยพระยาเวห์สดุดี27ข้อ14เราต้องทับนะครับนะเข้มแข็งไว้ตัวที่3ครับของคำว่า strong ก็คือคำตัว R เขาใช้คำว่า robust R O B U S T robust แปลว่าแข็งแกร่งหรือว่าจริงจังแข็งแกร่ง ให้เราพึ่งพระเจ้าเราจะได้แข็งแกร่งนะครับในสดุดีบทที่60ข้อ12บอกว่าโดยพึ่งพระเจ้าเราจะสู้อย่างเข้มแข็งพระองค์ทรงเป็นผู้เหยียบศัตรูของเราลง นะเราต้องแข็งแกร่งครับสู้อย่างแข็งแกร่งสู้อย่างเข้มแข็งเลยอย่างมี robust ก็คือพึ่งพระเจ้าและตัวที่4ตัว O ครับ outstanding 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 หมายถึงมีความโดดเด่นครับมีความโดดเด่นมากเลย นะคริสตจักรสมัยแรกเนี่ยถูกข่มเหงถูกเล่นงานแต่คริสตจักรนี่คริสตจักรโดดเด่นมากครับยิ่งข่มเหงมากๆยิ่งโอ้โหขยายเพิ่มพูนคริสตจักรของพระเจ้านะคริสตจักรทั้งปวงจึงเข้มแข็งในความเชื่อและคริสตจักรก็เพิ่ม นะคริสตสมาชิกก็เพิ่มขึ้นทุกๆวันเลย พอโดนเล่นงานหนักๆคริสตจักรก็แสดงความสำคัญโดดเด่นออกมาด้วยการเพิ่มปริมาณสวนกระแส เข้มแข็งขึ้นนะครับในกิจการบทที่16ข้อ5บอกอย่างนั้น แล้วก็แน่นอนครับตัวต่อไปก็คือตัว N ตัว N นี่อาจจะยาวเล็กน้อย N หมายถึงว่า not showing weakness not showing weakness คนที่เข้มแข็งเนี่ยเขาจะไม่สำออยแล้วคือไม่แสดงความอ่อนแอที่ไม่จำเป็น เราร้องไห้ได้ครับเราอ่อนแอได้แต่อย่าแสดงไม่จำเป็นเนี่ยอย่าแสดงแบบบ่อยๆหรือแสดงอย่างในไม่ถูกกาลเทศะ แน่นอน โยชูวาบทที่1ข้อ9เราคิดเราเข้าใจดีเลยชอบพูดข้อนี้บ่อยๆเลยบอกว่า เราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่าครั่นครามและตกใจเลยเพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป อย่าแสดงการตกใจง่ายเกินไปนะstrong เข้มแข็งหน่อยหนึ่งและสุดท้ายก็คือตัว G เขาว่า great great แปลว่ายิ่งใหญ่แล้วเราว่ามันเหนือธรรมดาก็แล้วกันนะ great ตัวนี้หมายความว่ามันมีความสามารถที่เหนือธรรมดา คนที่เข้มแข็งเนี่ยจะมีความสามารถที่มี มากเหนือธรรมดาเขาเรียกว่าเป็น great power มันจะมีพลังที่ใหญ่กว่าธรรมดา ซึ่งอาจารย์เปาโลอธิบายไว้ชัดเจนในหนังสือ2โครินธ์บทที่12 2โครินธ์12อาจารย์เปาโลอธิบายไว้ในข้อ9ข้อ10ชัดเจนบอกว่า แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้า เพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหน ฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ที่นั่น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้า จะอวดบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้ามากขึ้นด้วยความยินดีอย่างยิ่ง เพื่อว่าฤทธานุภาพของพระคริสต์จะอยู่ในข้าพเจ้า เพราะเหตุนี้เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ข้าพเจ้าจึงพอใจในบรรดาความอ่อนแอและในการถูกเยาะเย้ยต่างๆในความลำบากในการถูกข่มเหงในเหตุวิบัติต่างๆเพราะข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใดข้าพเจ้าก็จะเข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้นพี่น้องครับเหลือเชื่อ เราอ่อนแอเมื่อไหร่เราก็จะสตรองขึ้นเมื่อนั้นเมื่อเรามีพระเยซูคริสต์เจ้าและเมื่อเรามีพระเยซูคริสต์เจ้านะครับแม้เรามีกำลังจำกัดแต่พลังของพระเจ้าที่ไม่จำกัดนั้นที่เป็นตัว strong คือ secure ตัว T คือ tough ตัว R คือ robust และตัว O คือ outstanding และตัว N คือ not showing weakness และ G ก็คือ great จะสำแดงชัดเจนในเราทั้งหลาย พี่น้องทั้งหลายครับจึงได้ขอฝากเป็นสุดท้ายกลับไปที่ เอเฟซัสบทที่6ข้อที่10บอกว่าสุดท้ายนี้จงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในฤทธานุภาพอันทรงพลังของพระองค์จะดีไหมครับพี่น้อง strong เข้มแข็งนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ